สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีทรงเปิดการประชุมวิชาการสวทชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้พระราชทานถ้วยรางวัลและกิตติบัตรแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ระดับชาติ NSTDA Micromouse Contest ผู้ชนะเลิศการแข่งขันออกแบบและสร้างหุ่นยนต์แห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบหก ผู้ชนะเลิศการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบหก และผู้ชนะเลิศการประกวดโครงงานของนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด รวม ยี่สิบเอ็ด รางวัล สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดการประชุมขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ภายใต้แนวคิดขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย เอ ไอ เพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืนเพื่อเผยแพร่ความรู้และผลงานวิจัยสร้างความตระหนักแรงบันดาลใจและส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนาและประยุกต์ใช้ เอ ไอ นำเสนอความก้าวหน้าและผลกระทบของเทคโนโลยี เอ ไอ ต่อการพัฒนาประเทศในหลากหลายมิติ จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและนิทรรศการความก้าวหน้างานวิจัยพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของสวทช สำหรับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติอาทิโครงการ National เอ ไอ Strategy หรือแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติเพื่อการพัฒนาประเทศไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนำไปสู่การยกระดับเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนผ่าน ห้า ยุทธศาสตร์ สิบห้า แผนงานเช่นส่งเสริมทักษะ coding เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังและนักเรียนพิการตามพระราชดำริที่ส่งเสริมขออภัยครับที่ทรงส่งเสริมการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียน coding สำหรับนักเรียนพิการใน สิบ โรงเรียนนำร่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายขอบเขตสู่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ผ่าน Kid Bright เอ ไอ Platform และบอร์ด Kid Bright Micro เอ ไอ ซึ่งนักเรียนโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ส่งผลงานไปแข่งขันทั้งในและต่างประเทศได้รับรางวัลจากเครื่องฝึกสะกดนิ้วมือสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินด้วย เอ ไอ โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาผู้ต้องขังเกษตรอัจฉริยะโอกาสในการสร้างอาชีพใหม่ที่เรือนจำชั่วคราวหนองกระทิงจังหวัดลำปางและเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยจังหวัดหนองบัวลำพูสอนให้ผู้ต้องขังประกอบและติดตั้งอุปกรณ์ Handy Sense ช่วยคำนวณปริมาณการใช้น้ำในแปลงเกษตรเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติแบบเคลื่อนย้ายได้ได้พระราชทานให้ศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศูนย์ตะวันฉายมหาวิทยาลัยขอนแก่นและศูนย์พัฒนาลักษณ์มหาวิทยาลัยนเรศวรเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และผู้ที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะตามพระราชดำริ โครงการเรียนรู้สเต็มศึกษาสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงงานด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชโดยโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมจังหวัดน่านร่วมกับหน่วยงานต่างๆอนุรักษ์ฟื้นฟูพันธุ์หวายในจังหวัดน่านซึ่งเป็นพืชสำคัญต่อระบบนิเวศและเศรษฐกิจ การพัฒนาเทคโนโลยีไฮโดรเจนแบบองค์รวมเช่นไฮโดรเจนชีวภาพที่ผลิตจากก๊าซชีวภาพและของเสียทางการเกษตรช่วยลดของเสียสนับสนุนพลังงานหมุนเวียนรวมทั้งศึกษาการพัฒนาไฮโดรเจนสีเขียวจากกระบวนการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าโดยใช้พลังงานหมุนเวียนนำไปสู่พลังงานสะอาดข้าวสายพันธุ์ใหม่กับการยกระดับประสิทธิภาพการผลิตข้าวพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ด้วยการพัฒนาและส่งเสริมการใช้ข้าวสายพันธุ์ใหม่หกสายพันธุ์ควบคู่กับการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวและสนับสนุนให้เกษตรกรสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีไว้ใช้เอง การยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยด้วยการแพทย์จีโนมิกส์เป็นการรักษาสมัยใหม่ที่ใช้ข้อมูลพันธุกรรมของแต่ละบุคคลในการวินิจฉัยและรักษาโรคอย่างแม่นยำเน้นห้ากลุ่มโรคหลักได้แก่โรคหายากโรคมะเร็งโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรคติดเชื้อและเภสัชพันธุศาสตร์สวทชช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลขนาดใหญ่เชื่อมโยงข้อมูลจีโนมให้แพทย์นำไปใช้จริงเทคโนโลยีนี้ช่วยลดผลข้างเคียงจากการรักษาป้องกันโรคล่วงหน้าและลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพในระยะยาวทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น Gunter ไอ เอ็ม ยู และ Genide Application อุปกรณ์และแอปพลิเคชันแจ้งเตือนท่าทางและการพลัดตกหกล้มจะแจ้งเตือนเมื่อตรวจพบว่าผู้ใช้อยู่ในท่าทางหรือมีการเคลื่อนไหวที่มีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บช่วยปรับท่าทางให้ถูกต้องและปลอดภัย นวัตกรรมระบบบำบัดน้ำเสียสำหรับโรงเลี้ยงของกองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าแก้ปัญหาการจัดการน้ำเสียที่ยังไม่สมบูรณ์ของโรงเลี้ยง เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวนิพาพรฤกษ์งามผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียคอนแวนต์นำครูผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียคอนแวนต์คณะกรรมการสมาคมศิษย์เซนต์ฟรังซิสเวียในพระบรมราชินูปถัมภ์คณะกรรมการมูลนิธิเซนต์ฟรังสามห้าและคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูเซนต์ฟรังซิสเวียเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานหนึ่งศตวรรษจรัสพระพรเซนต์ฟรังซิสเวียคอนแวนต์และเงินรายได้จากการจัดงานเดินเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศาลาภากาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดาสวนจิตรลดาในการพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนชั้นอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาของโรงเรียนจิตรลดาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนใหม่ระดับอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมผู้ปกครองและครูใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว จากนั้นพระราชทานเข็มโรงเรียนจิตรลดาแก่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ ยี่สิบห้า ปี พระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระราชทานรางวัลแก่นักเรียนอนุบาลที่มีพัฒนาการดีและมารยาทดี นักเรียนระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพที่มีผลการเรียนดีตลอดปีการศึกษา พระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันด้านวิชาการ กิจกรรม กีฬา และทุนการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิ นักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันในระดับชาติ นักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ในระดับนานาชาติ นักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนและนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสสำเร็จจากการศึกษา พร้อมกันนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คณะครูนักเรียนและนักศึกษา โรงเรียนจิตรลดาตั้งขึ้นตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทรงมีพระราชประสงค์ให้เจ้านายชั้นสูงได้ส่งพระอักษรร่วมกับพระสหายซึ่งเป็นสามัญชน โดยนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาไม่จำกัดว่าต้องเป็นเชื้อพระวงศ์ทรงเปิดโอกาสให้รับนักเรียนคละกันไปไม่ว่าจะเป็นด้านวงตระกูลพื้นฐานความรู้หรือสติปัญญามิได้ส่งเน้นด้านวิชาการเพียงอย่างเดียวแต่คุณธรรมและความประพฤติที่ดีถือเป็นส่วนสำคัญในการอบรมนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา นอกจากนั้นทรงแนะนำให้โรงเรียนมีการติดต่อกับผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ทราบความเป็นไปและปัญหาซึ่งเกี่ยวข้องกับนักเรียนในปกครองถือเป็นหลักสำคัญ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานบริหารโรงเรียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทรงมีพระราชดำริในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนในด้านต่างๆในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงขยายการจัดการศึกษาประเภทอาชีวศึกษาโดยแยกไปจัดตั้งโรงเรียนจิตรลดาสายวิชาชีพณสนามเสือป่าพระราชวังดุสิตเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาส่งเสริมพัฒนาการศึกษาวิชาชีพเพื่อสร้างเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ
องคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชิราธรและเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชรกิจวิมล เวลา สิบนาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชิราธรณวัดเทวราชกุญชรซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ทรงพระราชดำริว่าพระสงฆ์ซึ่งดำรงในสมณคุณมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาสมควรจะได้เลื่อนอิสริยฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้นมีอยู่จึงทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระธรรมวชิราภรณ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิราธรคุณากรธรรมปฏิภาณสุวิธานสังฆกิจโกศลโสพลศรีลาจารวนิชตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดเทวราชกุญชรวรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูป จากนั้นเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชรกิจวิมลซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะพระอัฐกิจโสพลเป็นพระราชวชรกิจวิมลโสพลศาสนภารธุราธรมมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดสามพระยาพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปปัจจุบันพระราชวชรกิจวิมลเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสามพระยา พระพรหมวชิราธรมีนามเดิมว่าโสพลพุ่มพวงเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหก ที่บ้านกาหลงจังหวัดสมุทรสาครบรรพชาที่วัดกาหลงและอุปสมบทที่วัดหัวลำโพงกรุงเทพมหานครได้รับนามฉายาว่าโสพลจิตโตปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชรเป็นพระอุปัชฌาย์วิสามัญเป็นเจ้าคณะภาค สิบสาม และเป็นผู้ช่วยแม่กองบาลีสนามหลวง
องคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วจังหวัดสระแก้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นผู้นำโรงพยาบาลพื้นที่ชายแดนของเขตสุขภาพที่ หก ขนาด สี่ร้อย เตียงมุ่งพัฒนาสู่การเป็นโรงพยาบาลดิจิทัลขับเคลื่อนกิจกรรมและโครงการเฉลิมพระเกียรติอาทิการส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงในประชาชนอายุ ห้าสิบถึงหกสิบเก้า ปีการตรวจรักษาโรคทางตาคัดกรองความดันลูกตาให้ผู้ป่วยโรคต้อกระจกและต้อหินส่วนผู้ป่วยเบาหวานได้รับการคัดกรองภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตาช่วยป้องกันภาวะตาบอด ในช่วงบ่ายไปเยี่ยมชมกิจกรรมของโรงพยาบาลที่ร่วมพัฒนาชุมชนณสถานีสุขภาพบ้านโนนตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนาระบบบริการช่วยลดภาระงานของโรงพยาบาลหลักให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้นอาทิการให้บริการสถานีสุขภาพในพื้นที่ทำให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านสามารถเก็บข้อมูลการบริการสุขภาพเบื้องต้นอาทิความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือดโดยเสียบบัตรประชาชนที่เชื่อมฐานข้อมูลกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทำให้เจ้าหน้าที่สามารถให้บริการผ่านระบบการแพทย์ทางไกลในการให้คำปรึกษาเบื้องต้นและสั่งยาสามารถส่งข้อมูลเข้ารับ สามารถส่งข้อมูลการรักษาเข้าระบบ e-claim และส่งยาทางไปรษณีย์ได้ซึ่งจากการประเมินผลได้รับความพึงพอใจจากผู้ใช้บริการ
ช่วงนี้ขอเชิญชมความสวยงาม